ยาวคาโก้มีแค่เจ็ดกระสอบและหมดจากล็อตนี้ก็จะไม่มีเข้ามาเพิ่มแล้วนะคะสำหรับป้าย Supreme ใครที่ซื้อได้เก็บได้ซื้อไปได้เลยเพราะว่าวันนี้เราจัดให้เต็มเหนียวเลยค่ะ ราคาปกติ หกพันห้าร้อย บาทค่ะพี่ค่ะขออนุญาตลดสต็อกไปเลยมีทั้งหมดแค่เจ็ดก้อนค่ะเหลือแค่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท รีวิวก้อนนี้รอเรือหนึ่งสามสามนะคะแล้วก็ก้อนใหม่ยอยักษ์สามหก
Adult Cargo ป้าย Supreme
รีวิวรายการนี้ไม่รวมส่งนะคะ โละล้างสต็อกจ้ะแม่ โละล้างสต็อก
ซาร่า
ซาร่า แก้ปวดลดไข้ หน้าป้ายสี่สิบห้ากิโลค่ะ หน้าป้ายสี่สิบห้ากิโล ประมาณแปดสิบตัวค่ะรีวิวรอบที่แล้ว รีวิวรอบที่แล้ว ได้แปดสิบห้าตัว
เอช แอนด์ เอ็ม
วายทหารเธอ พี่ดำมานี่หน่อย เอออุ้ยสวยอ่ะ รอเรือหนึ่งสามสามนะจ๊ะก้อนนี้ รวมชายรวมหญิง รวมชายรวมหญิงดูเอาเลยว่าชายหรือหญิงออกมากกว่ากัน ผู้ชายจะได้มากกว่าพี่ อืม ขาต่อขาต่อ
นี่กาต่อเมลเทน
เมาเทนผ้าแห้งไวโอ้ ลูกค้า เหลือ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท เนี่ยตัวนี้ก็ขาต่ออ่ะ ผู้ชายออกดีมากค่ะ ผู้ชายออกดี
ขาต่ออีกตัวหนึ่ง
งานเมาเทน ขาต่อซิปผ้าแห้งไว ซักเพิ่มได้นะเหลือ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทพี่เจ็ดกระสอบเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยมาอีกแล้ว กางเกงเดินป่าผ้าแห้งไวมาอีกแล้ว ใครจะรับก้อนใหม่ยอยักษ์สามหกเลยจ้ะ พิมพ์ได้เลย โอ้ย นั่นนะมาอีกแล้วอ่ะ
ขาต่อ
โอ้ขาต่ออ่ะพี่ดำมานี่หน่อย ใส่เป็นขาสั้นก็ได้ขายาวก็ได้นะพี่ เขาเป็นขาต่อซิปนะงานเมาเทนอ่ะงานเดินป่าผ้าบางอ่ะ โอ้ เหลือ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทจ้ะ เจ็ดกระสอบสุดท้ายเจ็ดก้อนสุดท้ายแม่
โอเนวิ
โอเนวี่หุ้ยออกผู้ชายเยอะมากเลย แทบจะไม่มีงานหญิงเลยนะแต่คือถามว่าหญิงมีไหมมันต้องมีอยู่แล้วแหละเพราะกระสอบเขาแจ้งมาอยู่ว่ามันเป็นอดัลนะคะก็คือรวมชายรวมหญิงนะคะพี่ ว้ายเธอ
แรง
เดินป่าอีกแล้วอ่ะ อู้ เยอะมาก อ่ะเดี๋ยวให้พี่เตรียมมาดูใกล้ๆงานเดินป่าผ้าแห้งไวพี่ขาต่อ นี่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 
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
โอ้โห ใครจะละโอ้
สวยมากเนี่ยตัวเนี้ย
สวยว่า ดูสิขาต่อซิปโอ้ยเป็นสิบตัวแล้วเนี่ย นี่ตัวนี้โคตรเท่เลยดูปักดิ
ขาต่อ
ดูปักเข็มขัดพร้อม โอ้โหขาต่อด้วยพี่เหมือนคล้ายๆกางเกงแบบ กางเกงสเก็ตหน้า โอ้ American Eagle นะคะผู้หญิง สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทค่ะพี่ เจ็ดก้อนเท่านั้นค่ะ รีวิวก้อนนี้รอเรือหนึ่งสามสามพี่แล้วก็ก้อนใหม่ยอยักษ์สามสี่ค่ะ ภูเขาโตเยอะมาก ผู้ชายฉ่ำมากนี่กางเกงเดินป่าจ้ะแม่ผ้าแห้งไว
แห้งไว
ผ้าแห้งไวกางเกงเดินป่าแม่ พี่ใครชอบผ้าบางใครชอบผ้าแห้งไว ใครชอบขาต่อ โอ้เยอะเยอะเยอะ นี่มาอีกแล้วเข็มขัดพร้อม ขาต่อซิป นี่ตั้งแต่รอบที่แล้วเราไม่ได้เปิดเลยนะ
อืม
นั่นผู้ชายฉ่ำมากจ้ะ แล้วตูดเป้าดีมาก ดีมากนั่นนั่นนั่น ตัวนี้จำนวนเขาสี่ห้าโลนะคะขาต่ออีกแล้วพี่ตีเอียงพี่ตีเอาตรงๆก่อน เตียวตรงๆเออ ขาต่ออีกแล้วจ้ะ นั่นไง สวยๆเลยอะ คุยงานเดินป่าฉ่ำเลยอะ ผู้ชายเยอะนะ เนี่ยมาอีกแล้วนี่
Mountain
โอ้โห
มันมาอีกแล้วเนี่ย
นี่ไงเพลงนี้เลยไงอปัตติโทอปัตติโทโทนาอปัตติเทอปัตติเทเอเอ เริ่มละใกล้จะร้องเป็นละ เออเป็นอยู่ท่อนเดียวอ่ะโอเนวี่อ่ะ เฮ้ยได้งานขาต่อเยอะมาก
โอ้นี่
นี่ก็ใช่ เดินป่าเมาเทนจ้า เธอ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท ตัวนี้รอบหน้าเราไม่ได้เอาเข้ามาแล้วนะคะ ว้ายโคลัมเบียพี่ตี สวยจัด นั่นโคลัมเบีย ลูกค้าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆพี่ตีพี่ตี นี่โคลัมเบียค่ะ แบรนด์เดินป่าแบรนด์ Mountain จำนวนนะคะพี่เราอาจจะตอบได้ไม่ชัดเจนนะคะเพราะว่าเขาชั่งมาเป็นกิโลนะคะถ้าก้อนไหนที่มันมีผ้าบางเยอะกว่าอย่างเช่นผ้าเดินป่าผ้า Mountain เยอะจำนวนในกระสอบมันก็อาจจะได้เยอะ มากกว่านะคะแต่ถ้ากระสอบไหนที่มันออกเป็นผ้าหนาผ้าคอตตอนมีผ้าบางผ้าเดินป่าน้อยจำนวนมันก็จะได้น้อยแต่เราจะขออิงจากรอบที่แล้วที่เราเปิดคือเรานับได้แปดสิบห้าตัวก็ขอตีว่าแปดสิบตัวบวกไว้ก่อนนะคะส่วนกระสอบไหนที่เปิดมาแล้วได้เป็นร้อยตัวเก้าสิบตัวเก้าสิบห้าตัวร้อยตัวอันนั้นก็ ใช่ตามนั้นเลยเพราะว่าจำนวนเขามาเป็นกิโลนะคะสี่สิบห้ากิโล
โคลัมเบีย
โคลัมเบียอีกหนึ่งตัว สวยจริงๆเลยอ่ะ คือถามว่าเปื้อนตำหนิมีไหมมีน้อยมากพี่ตูดเป้าใช้ได้หมดไม่มีเสียไม่มีขาดนะ
ปักยี
จะมีแค่คราบเปื้อนคราบดินคราบฝุ่นแค่นั้นลูกค้าซักทำความสะอาดได้ถ้าใครอยากจะให้รีดพี่แจ้งน้องแอดมินได้เลยนะคะว่ารีดด้วยเดี๋ยวน้องแอดมินสรุปยอดบวกค่ารีดให้ ส่วนใหญ่จะออกผู้ชายมากกว่าพี่
ของผู้ชายเยอะกว่า
อืมผู้ชายเยอะกว่า
กระเป๋าข้าง ดูสิ
ใกล้ละใกล้ละ
กระเป๋าทีเย
ใกล้ละใกล้จะเริ่มลุกขึ้นเต้นแล้ว เอามีอปาติตืดตืดตืดด้วยเหรอ เหลือ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทนะคะรายการนี้ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท พี่ดำมานี่เดี๋ยวพี่ดำวางนิดนึงแล้วก็ไอ้ถ่ายรูปไปหน่อยนะ แค่อันเนี้ยกับกับ อาร์ บี แค่นั้น Wrangler Mountain Wrangler Mountain งานเดินป่า สี่สิบห้ากิโลประมาณแปดสิบตัวบวกค่ะพี่ ผู้ชายจะออกมากกว่าผู้หญิงค่ะ Dockers ค่ะพี่พี่เตียวมาให้ลูกค้าดู อ่า
โอ้ no
ผู้ชายจะออกมากกว่า ตัวนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะเจ็ดก้อนเท่านั้นเหลือ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท รีวิวรอเรือหนึ่งสามสามก้อนใหม่ยอยักษ์สามหกจ้ะ ได้ขาต่อเยอะมาก ขาต่อนับสิบตัวเลยคุยแล้วยังเมื่อกี้บอกแล้วยัง บอกแล้วใช่ไหม ว่าสลิปปลอม
คนเดียวกันเลย
เหรอ
อ๋อไอไอตัวจาเบก
อื
เขาทำเป็นเรื่องปกติจริงๆอะ จำนวนจำนวนมันจะ แต่ละตู้ใต้แต่ละกระสอบมันอาจจะไม่เท่ากันพี่เพราะว่าเขาชั่งมาเป็นกิโลนะคะอย่างที่บอกเลยว่าถ้ากระสอบไหนที่เขาออกเป็นผ้าบางมากกว่าอะไรเงี้ยอาจจำนวนพี่ก็อาจจะได้เยอะกว่าจำนวนไหนกระสอบไหนที่มันออกเป็นอ๋อคนเดียวกันอืม
เรียน
อืมคนเดียวกันไหนดูดิมันมันคอมเมนต์พิมพ์มาว่าอะไร
ซาร่า
แต่เปลี่ยนชื่อ
อ๋อเปลี่ยนชื่อที่อยู่เดียว
อืม
อืม
รอยนี้ของเรา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเขาพิมพ์ว่าอะไรนะ อ๋อนี่ของเราใช่ไหม อันนี้ของเรา
นี่ของเรา
อ่า
ชื่อของเราเปลี่ยนชื่อ
อ๋อ อ่าอ่า
แต่ชื่อข้างบนหัวมัน
อืม <laughs> กระสอบไหนที่ออกเป็นงานผ้าคอตตอนมากกว่าจำนวนก็จะได้น้อยลงนะคะ น้ำหนักสี่สิบห้ากิโล อ่ะมาแค่นี้ก่อนก็ได้พี่ดำขาสั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
สี่สิบห้ากิโล
ป้ายนี้นะคะพี่ตีพี่ขอโชว์ป้ายลูกค้าดูหน่อย
นี่ Supreme
Supreme หมดแล้วหมดเลย